ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ หลายๆคนจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นการเงินค่อนข้างดี ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ ใครที่รอเงินจากต่างประเทศมีโอกาสที่จะได้รับเงิน จะมีคนส่งเงินมาให้ ช่วงนี้คุณกำลังคิดวางแผนที่จะหาวิธีการสร้างรายได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนคิดเรื่องครอบครัวอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะให้ครอบครัวสุขสบายนะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ ช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ใครรอเงินมีโอกาสได้เงิน ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีม่วง สีฟ้า และสีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ 1821 นะคะ แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ